สวัสดีครับผมนพพรสองพันเจ็ดอยู่กับคลินิกดูแลรักษารอกนะฮะตัวนี้ก็เป็นโคโลโด หนึ่งห้าศูนย์ เอช จี เจ็ดจุดสี่นั่นเองนะฮะก็จะใส่ซาเด็กโกเมซัสสีแดง แล้วก็แขนที่เลือกเนี่ยนะครับก็เป็นแพ็กเกจใหม่นะครับก็เป็น แขนทองนะครับ knob เป็นไทเทขอบแดงเนาะก็ใส่เพื่อให้ตัดกันกับ ชุดนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูหลังการติดตั้งนะครับว่าความสวยจะแค่ไหนเนาะตัวนี้ก็บอกเลยว่าเป็นสินค้าแพ็กเกจใหม่ของโกเมซัสแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับว่าจะล้างเช็คระบบอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเบื้องต้นสักนิดก่อนครับว่ารอกตัวนี้มีอาการที่แบบหนืดมากถอดชุดนี้ออกนะครับเอามา test กันก่อนนะครับ รอกเนี่ยผมคลายคอน spool ที่สุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวนะน้ามาดู อันนี้ผ่านระบบ ดี ซี นะครับถ้าไม่ผ่านดูนะครับความลื่นก็ลื่นน้อยมากนะครับ รอกก็คงจะมีความสกปรกนะครับแล้วก็น้ำมันน่าจะแห้ง ก็เดี๋ยวรื้อล้างเช็คระบบโอ้โหดูแกนนะง่ายๆเลยนะครับ ดำขนาดนี้เลยนะครับอย่างเงี้ยน้ำมันน่าจะเสื่อมสภาพหมดแล้วเนาะก็รื้อล้างได้นะครับ เดี๋ยวมาเช็ค part นะครับโอเคแหวนอยู่ ถอดฝาปรับหน่วงนะครับอ่าโอเค part number อย่าลืมนะครับในฝาปรับหน่วงเนี่ยเราต้องคอยดูนะในนี้จะมี part ทั้งหมดสองชิ้นนะครับบางคนฝาหน่วงหายอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราซื้อฝาหน่วงนะครับจะต้องมี part number ตรงนี้อีกสองชิ้นเท่ากับฝาหายเราต้องซื้อทั้งหมดสามชิ้นนะครับง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมค่อยทำความสะอาด ใส่ไว้ก่อนนะครับ ชมภายในนะครับ ดูแหวนรองบูทโอเคอยู่ครบนะครับตามจำนวนไม่มีชิ้นใดหายนะครับ จระบีก็เสื่อมสภาพหมดแล้วนะครับ ดูลูกปืนใต้เสาครับ ลูกปืนใต้เสาสภาพดี นะครับลูกปืนประคองลูกปืนเดินหน้าทางเดียว โอเคไม่มีแตกไม่มีดังนะครับโอเคครับเดี๋ยวล้างเช็คระบบ ขายของสักนิดนะครับหลังจากประกอบล้างความสะอาดเสร็จรอแห้งนะก็จะขายสายหน่อยนะครับนี่สายกันลายนะนะที่ส่งรอกมาล้างนะครับก็สามารถให้เราขึ้นสายให้ได้นะครับจะได้แน่นๆเลยนะสายกันลายของผมเนี่ยในค่ายของผมเองนี่ก็จะมี พี อี หนึ่ง พี อี สอง สองจุดห้า พี อี สาม แล้วก็ พี อี สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นแปดเส้นถักเป็น multicolor นะมีห้าสีนะครับก็จะมีด้วยน้ำเงินเขียวชมพูแดงเอ่อเหลืองแล้วก็เขียวมะนาวเขียวแก่นะครับก็อยู่ตามนี้เลยนะครับก็ฝากกันนะนะครับที่ ใช้สายความยาวสายผมมีความยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับเป็น multicolor นะครับก็จะมีทั้งหมดห้าเบอร์แบบนี้ส่วนช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับก็ดีนะบวก ตัวนี้ไม่ใช่ต้องบอกว่ากันลายนะครับบวกกันลมนะยังเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนานาก็รีบนะครับในตะกร้าก็มีนะครับลองไปเสาะหาดูนะครับทำความสะอาดเสร็จนะครับเรียบร้อยเราก็จะหยอดน้ำมัน high speed ไว้รอในช่วงขั้นตอนประกอบนะครับนี่ระบบ ดี ซี นะครับ ส่วนเรื่องตีไกนะก็จะเป็นน้ำมันเบอร์นี้เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจระบีสำหรับดูแล ลูกปืนเดินหน้าทางเดียวนะครับนี่เป็นตลับเขียวนะจากค่ายเบลนิกนะครับ ลูกปืนนะครับ ก็จะใส่จระบีนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมัน เอ็น ร้อยนะครับสำหรับดูแลลูกปืนใต้เสานะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ตัวเกียร์สายนะครับเราจะใช้จระบีตลับเหลืองนะครับ ของค่ายเบลนิกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตลับเหลืองนะครับที่สำหรับดูแลเฟืองพลาสติกนะครับ จุดเคลื่อนไหวนะครับเราก็จะใส่น้ำมันนะครับแล้วก็ จระบีโฟมนะครับ เบรกนะครับก็จะเป็นจระบีอินฟินิตี้นะครับจากค่ายเบลนิกเหมือนกันนะฮะดูแลเรื่องพับเบรกนะครับ ทั้งสองแผ่นเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นจระบีตลับฟ้านะครับสำหรับทาเฟืองนะครับย้ำทุกคลิปเลยนะว่าจระบีตัวนี้เป็นจระบีทนความร้อนนะฮะในสภาพอากาศที่เราตกปลาในสภาพอากาศที่ร้อนๆนะครับ จระบีจะไม่ไหลหนีเฟืองไปไหนนะครับจะติดอยู่กับเฟืองนะครับ ก็จะลดการสึกหรอได้ดีมากนะครับ ก็ใส่สปริงเสร็จเราก็เติมจระบีนะครับ ภายในสะอาดเรียบร้อยทุกอย่างนะครับจระบีตาม part ตาม number ทุกจุดนะครับ เราก็จะประกอบได้เลยนะครับ ระบบ ดี ซี นะครับไฟฟ้า จะปรับไว้หนึ่งแก๊กนะครับเบอร์หนึ่งให้นะครับ นี่ก็จะเป็นลูกปืนนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ เอ็น ดี ร้อยเหมือนกันนะครับ เอ็น ร้อยใช่ไหมไม่ใช่ เอ็น ดี นะแหมผมนี่ก็สับสนเดี๋ยวน่าจะงงนะครับ ป้ายจระบีรักษาเกี่ยวด้วยนะครับ แล้วก็จะติดตั้งซาเดกโกเมซัสนะครับตัวนี้ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ข้อดีของซาเดกก็ทำให้ปรับเบรกง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีพละกำลังในการกดได้มากขึ้นเพราะว่าก้านมันยาวนะครับทำให้เราใส่ปรับเบรกได้ง่ายนะครับแล้วก็ใส่ติดตั้งแขนโกเมซัสนะ ครับตัวนี้เป็น สีทองนะครับแล้วก็ knob เป็นไทเทแล้วก็ขอบแดงนะก็ตัดกันลงตัวนะครับชุดนี้ก็ถือว่าสวยมากนะครับสำหรับโคโรโด นะท่านใดที่เห็นคลิปนี้ก็ นี่นะครับก็จิ้มลิงก์โปรไฟล์ไปเลยนะครับแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับตรงนี้ก็เคลียร์จะเคลียร์ระบบเช็ดทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะก็มา test กันก่อนปรับเบรกเบรกตึงเนาะในระบบแขนวิ่งตรงนะครับนี่คือกระดาษกาวนะ ที่เราติดเนี่ยครับอาจจะดังอย่างนี้ได้นะครับอย่าไปตกใจนะครับ ดี ซี ดังชัดเจนขึ้นเยอะครับจากที่เงียบๆอ่าดูคอน spool นะผมแทบจะไม่ได้คลายอ่ะ มา test ดูความลื่นนะครับจากตอนแรกที่ปั่นมันไม่ได้วิ่งแบบนี้นะครับ คือตอนนั้นนะคือมันไม่สะอาดเอาง่ายๆครับ ข้อดีก็ได้น้ำมันไปช่วยด้วยเนาะก็ลื่นดีเลยนะครับ กำลังเบรกตัวเกียร์สายวิ่งดีแป้นกดทำงานดีทุกอย่างดีหมดนะครับ โอเคล้างเสร็จระบบแล้วนะครับ ขอบคุณเจ้าของรอกนะที่ไว้ใจคลินิกของเรานะครับ แล้วก็ส่งรอกมาทำเนาะตัวนี้ก็เป็นโคโลโด หมุนขวานะครับ เอช จี เจ็ดจุดสี่ เนาะใส่แขนโกเมซัสนะครับ แล้วก็ใส่ซาแดกนะครับโกเมซัสสีแดง ก็สวยลงตัวเลยนะ ลองดูนะครับว่าสวยไหม นะครับด้านใดที่จะแต่งแบบนี้ก็จิ้มลิงก์ได้เลยนะครับโอเคครับตัวนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้เพื่อนของน้าได้ติดตามรับชมเหมือนที่น้าได้รับชมด้วยนะครับ รับยาช่องหนึ่งแล้วกลับบ้านได้เต็มนิดเดียวครับ